ก็พาไปพัทยามาแหละค่ะ แต่ก็พอไปถึงคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไม่ว่างออกมาค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็กินข้าวกันแล้วก็กลับค่ะ
ก็คือชวนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือยังไม่ได้เจอเลย ค่ะ
อ๋อ แล้ว ได้โทรหาหรือติดต่ออะไรบอกว่าคุณพ่อพามาอะไรอย่างงี้ไหม
คือตอนแรกกะจะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เขาก็จะซื้อพวกเอ่อบำรุงร่างกายไปให้คุณพ่อค่ะ
เป็นไงพี่เจ๋งเสียดายไหมคะชวนอีกแล้ว
เขาก็เสียดายนะคะ เพราะเหมือนเขาก็รอที่จะเจอคุณพ่ออยู่อะค่ะ แต่ในขณะที่คุณพ่อเองก็ยังแบบไม่พร้อม
เออแล้วคุณพ่อว่าไงบ้างคะแบบเขาแบบลงทุนไปเยี่ยมถึงพัทยาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าคุณพ่อไม่รู้อะค่ะ แต่ตอนแรกเนี่ยก็คือนัดคุณพ่อออกมา แต่ปรากฏว่าคุณพ่อต้องไปเล่นดนตรีอะค่ะ
แล้วคุณพ่อเริ่มใจอ่อนบ้างไหม
ก็ นัดว่าคุณพ่อเย็นลงจากทีแรกเยอะเลยค่ะ
ก็คือเริ่มเปิดรับมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ในส่วนที่คุณพ่อไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเรามีได้ถามบ้างไหมคะว่าเออเมื่อไหร่ถึงจะแบบจะเจอสักที
ไอ้มองตรง
ก็ไม่ไม่ได้แบบแนทก็ไม่ได้แบบถามคุณพ่อว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอเห็นคุณพ่อเย็นลงเนี่ยแนทก็เหมือนเข้าใจอยู่แล้วด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยต้องห่วงแนทต้องห่วงลูกสาวเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะแนทเป็นเหมือนแบบ เป็นหัวแก้วหัวแหวนที่คุณพ่อเลี้ยงมาแต่เด็กเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบคงไม่อยากแบบเสียแนทไปให้กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่
พี่เจ๋งแอบนอยไหมคะ
เขาก็ไม่น้อยนะคะ เหมือนกับเขาก็บอกว่าถ้าเขามีลูกสาวเขาก็คงห่วงแบบที่พ่อแนทห่วงเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตัวเราล่ะ
กลัวเขาจะท้อไหมอ่ะ
ก็ไม่กลัวนะคะแนทคิดว่าแบบ มันก็เหมือนเป็นเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะใช่
แล้วส่วนตัวแนทเองแล้วแนทรู้สึกเสียใจไหมที่บอกว่าเออยังคุณพ่อยังไม่ได้เจอ
เสียใจไหมก็ใจจริงแนทก็อยากให้ให้ทั้งสองคนเจอกันเพราะว่าพี่เจ๋งเนี่ยเขาก็เฝ้ารอที่จะเจอคุณพ่อ แต่ก็เหมือนกับคุณพ่อเองเขาก็ยังไม่พร้อมเนี่ยค่ะโดยส่วนตัวแนทแนทลุ้นแนทลุ้นอยากให้เจอกันไวๆอะค่ะ
อย่างนี้มีนัดไปเจอกันรอบใหม่ยังคะมีคุยว่าจะจะไป
รอบต่อไปคงต้องรออีกอะค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่างานพี่เขาจะตรงว่างกับตรงกับแนทอีกทีเมื่อไหร่
กับเราเองมีเวลาเที่ยวหรือว่าสวีทกันน้อยลงไหมช่วงนี้
ก็ มีมีไปเที่ยวกันบ้างค่ะ แต่ว่าถามว่าเยอะหรือน้อยไหมแนทว่าก็เหมือนเหมือนช่วงแรกๆอะค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
หรือว่า คุณพ่อไม่ได้ทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรหนักใจหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ความความ
คุณพ่อทำให้หนักใจไหมเหรอคะ
การแบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกันอะไร
จริงๆนะก็แบบแอบคิดอยู่ตลอดนะคะ เรื่องเรื่องครอบครัวมันก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเวลาเราจะคบใครเนี่ยมันก็ต้อง เหมือนผ่านในสายตาครอบครัวก็อยากให้ครอบครัวอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่เราก็อยู่ในกรอบตลอด ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้คิดมากค่ะ
พี่เจ๋งเองก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ เขาก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีทำให้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอเวลาว่าคุณพ่อจะใจอ่อนเมื่อไหร่
เวลาไปไหนมาไหน
มีให้กำลังใจพี่เจ๋งยังไงบ้าง
<laughs> ให้กำลังใจยังไงบ้างแนทก็จะถามเขาว่าเขาโอเคไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบอดทนอะไรเงี้ยเพราะเขาก็บอกเขาอดทนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแนทว่ากำลังใจเขาแข็งแรงอยู่นะ ค่ะ
นานเท่าไหร่แล้วคะที่แบบยังไม่ได้เจอพ่อสักที
อืมเหมือนเคยเจอครั้งเดียวอะค่ะแล้วก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาประมาณสามปีแล้วค่ะ
อืม นานไปไหมคะสามปีเพราะเราก็นาน
<laughs> ก็มันมันก็ใกล้ๆสามปีถามว่านานไหมมันก็มันก็นานนะคะในในระยะเวลาแต่ในระยะเวลาของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อว่ามันยังไม่นานพอ ใช่
แต่พี่เจ๋งเองเขาก็ไม่ได้มีแบบว่าหวั่นๆหรือกลัวอะไรที่จะแบบไปเจอหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาไม่กลัวเลยค่ะเขาแบบเฝ้ารออยู่แล้วว่าจะพาไปเมื่อไหร่แบบอย่างเวลาเขาว่างนะเขาอยากจะไปอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดเลยว่าไปไหมไปวันนี้ไหมไปวันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะติดตรงแนทนิดนึงแนทก็จะกล้าๆกลัวๆค่ะเพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้ในชีวิตไม่เคยแบบพาใครไปแนะนำไม่รู้จักกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลยเพราะฉะนั้นคุณพ่อเองเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันต่างคนต่างกลัวค่ะ
เหมือนเรารอให้มั่นใจก่อนนะคะแล้วค่อยพาไป
ใช่ คือจริงๆณตอนนี้ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ คงต้องรอให้เวลามันนานขึ้นกว่านี้จนคุณพ่อเห็นว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อมีพูดไหมคะว่าแบบสักกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเหมาะสม
กี่ปีเหรอคะ คุณพ่อไม่ไม่เคยพูดว่ากี่ปีเลยค่ะแนทคิดว่าในสายตาของคุณพ่อแนทก็ยังดูเด็กเสมอ ค่ะ
ค่ะ